หลังจากออกจากในส่วนของ ลำธารเมื่อสักครู่มาครับประมาณสัก5 นาทีเราก็พบว่าเราเริ่มเข้าสู่เส้นทางที่เป็นทางลาดชันเพิ่มมากขึ้นลาดชันและคดเคี้ยวตรงนี้ครับก็จะใช้ความระมัดระวังในการขับขี่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ เรามาถึงบ้านที่มีชื่อว่าบ้านลิไข่ฮะหมู่7ตำบลนางแลครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็น ถ้าให้เดานะครับคิดว่าน่าจะเป็น กลุ่มชนชาติพันธุ์อยู่ที่นี่ครับไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนว่าเป็น กลุ่มชนชาติพันธุ์ใดต้องขออภัยตรงนี้ด้วยครับแต่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกับบรรยากาศที่เห็นตอนนี้ครับ จากการดูชื่อป้ายของเจ้าของบ้านครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์ลาหูครับที่อยู่กันตรงนี้เป็นชุมชนค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวแต่จากนี้เรากำลังจะเดินบนเส้นทางเข้าป่าไปเรื่อยๆครับน้องๆสวัสดีครับ <laughs> เอาละครับเราจะเข้าสู่เส้นทางป่ากันแล้วครับคุณผู้ชม ว้าว ถนนส่วนคอนกรีตหมดเท่านี้ครับจากนี้ไปเราจะเป็นถนนดินดำกันไปเรื่อยๆเราจะใช้ความเร็วช้าๆครับใช้ความเร็วช้าๆแปลว่าอะไรวะเราจะ <laughs> ไปกันแบบช้าๆครับคุณผู้ชม ไปแล้ว โว้ มีน้ำตกที่นี่สวยมาก มีเจ้าหน้าที่ไฟป่าที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่เราจะไปก็สวนลงมาครับบนเส้นทางนี้เขาจะแนะนำว่าให้ใช้รถที่สามารถไปบนเส้นทางออฟโรดได้จะดีที่สุดและไม่ควรใช้รถยนต์ครับใช้ได้แค่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นไม่ใช่ไม่ควรใช้หรอกมันใช้ไม่ได้ใช้แต่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นครับ ในระหว่างทางก็จะมี <laughs> โอ้ยลำธารสวยมากๆครับแล้วก็ทางไปก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างคับแคบทีเดียวฮะ โอ้ย
พี่ไม่ต้องออกก็ได้ครับเพราะว่าอันตราย
โอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้ <laughs> บนเส้นทางนี้ต้องบอกเลยนะครับเกียร์2เกียร์3เกียร์4สบายมากฮะเพราะไม่ได้ใช้เลย <laughs> เอาว่า ว้าว แล้วไปเราตามเข้าไปครับคุณผู้ชมครับ เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
บ่ใช่
เป็นอาสาสมัครไปป้องกันไฟป่าพอดีมีกิจกรรมเอาต้นไม้ไปปลูก
อ๋อ อ๋อ
ที่ต้นน้ำตำบล
วันนี้เปิ้ลกำลังมีกิจกรรมปลูกต้นไม้กันนะครับเนาะอ๋อก็เดี๋ยวผมจะโต้ยไปถ่ายกำนะครับ
ครับ ครับครับผมแล้วก็ตรวจทำ ชิงช่า
ทำชิงช้า
ชิงช่าของยังอาคาติบันโลชิงช่าครับไว้ให้นักท่องเที่ยว
อ๋อ ครับผมครับเดี๋ยวไปเจอกันท่านเนาะครับ
ครับครับผม
ขอบคุณครับ เราได้เจอกับอาสาสมัครป้องกันไฟป่าพอดีครับที่เขากำลังไปทำกิจกรรมปลูกป่าพร้อมกับ สร้างชิงช้าไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่นั่นด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เขาชินเส้นทางฮะเขาซิ่งมากเลยวู้วู้เราไม่กล้าครับ
แต่ตอนนั้นมาหน้าฝนไงมันเปียก
เปลี่ยนแบตกล้องมันค้าง
เอาเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนแบต
อันนี้คือแบ็คของจริงมันก่อน
อันนี้เอา มีหลายก้อนหมูหยิบก้อนไหนใส่ เปิดไปเลยนะอย่าหยุด เปิดไปเลยยาวเลย ตอนนี้เจมให้สัญญาณให้เราหยุดรถครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า น่าจะเป็นเส้นทางที่ลาดชันมากครับเจมขึ้นไปบนนั้นคนเดียวก่อน โอเคขึ้นไปละวีตามขึ้นไปครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไร ดูจากยางล้อพี่วีค่อนข้างจะลื่นทีเดียวในขณะที่ฝนยังไม่ตกตอนนี้ครับกำลังคิดว่าถ้าฝนตกจะเป็นยังไง ว้าว ว้าว
อันนี้ยากสุดแล้วพี่ทศ
อะไรนะ
เนี่ยยากสุดแล้ว
ยากสุดแล้วเหรอ
อย่าไม่ไป
ทำไมนะ
อันนี้ข้างหน้านี่ชันมากพี่
อ๋อข้างหน้าชันมากครับ โอเคไปเลย CT 125ที่เกียร์1ครับทางลาดชันตรงนี้ต้องบอกไว้เลยว่าดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าเป็นไม่ได้อยากจะเพิ่มฟันหลังจริงๆครับ ไปกันต่อ <laughs> สวยไหม เรามาตรงระหว่างทางครับเราจะเจอวิวบรรยากาศที่สวยมากๆครับคุณผู้ชมฮะโอบล้อมไปด้วยต้นไม้ภูเขาครับแล้วก็เมฆหมอกอย่างสวยมากครับ ต้องไปต่อฮะต้องไปต่อเรามาได้ครึ่งทางแล้วครับคุณผู้ชมไป อ๋อเจอแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เราเจอนาขั้นบันไดแล้วครับที่เราตั้งเป้าหมายจะมาที่แรกฮะอยู่ข้างหน้าเราเองประมาณสัก300 เมตรครับคุณผู้ชมไป ฮะ ว้าย โอเค ตอนนี้เรา <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงจุด นาขั้นบันไดจุดแรกของเราครับที่มา ก็ถือว่าคุ้มค่ามากในการที่มาตรงนี้แต่ผมไม่รู้ว่าที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครเมื่อกี้เขาไปปลูกป่ากันเขาไปตรงไหนครับแต่ที่เราจะมาดูก็นี่แหละนาขั้นบันไดถามว่า Amazing มากแค่ไหนก็ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเทียบกับสิ่งที่เราสามารถดูได้ทั่วๆไปแต่ว่าความที่เราอยากมาเห็นก็คือวิถีชุมชนที่นี่กับสภาพบรรยากาศที่นี่ที่เข้ามาลึกขนาดนี้ใครที่ชอบสาย adventure ฮะชอบลุยหน่อยๆชอบหาประสบการณ์มาทีเดียวได้ดูทั้งนาขั้นบันไดได้ทั้งเที่ยวน้ำตกได้ทั้งลองเส้นทาง Amazing ได้ทั้งสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่นี่เป็นอะไรที่น่าสนใจสุดๆเลยครับขอบอก เป็นไงบ้างเจมส์
โอ้ ขึ้นมาก็เหนื่อยครับแต่คุ้มครับบรรยากาศดีมาก
ขึ้นมาก็เหนื่อยแต่คุ้ม
ดีดีดีครับ
อ๋อ
ครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็มองจากข้างล่างมาเนาะน่าจะสวยครับ
โอเค เดี๋ยวนี้เจมส์จะถ่ายรูปไปทำอะไรครับถ่ายรูปไปลงเพจลง
จะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอครับเอาไปลงเพจเชียงรายที่รักครับ
อ๋อ โอเคครับผมส่วนพี่วีฮะไปนู่นแล้วครับติดใจฮะชอบเข้าป่าเข้าดอยเราควรจะทิ้งเขาไว้ที่นี่ดีไหมเจมส์
ดีครับดีครับ
ดีใช่ไหมโอเค
ทิ้งไว้เนี่ยครับ
ทิ้งไว้เนี่ยเนาะ
พี่วีกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ตรงนี้ไปอีกไกลไหมครับกว่าจะถึงส่วนที่เป็นนาขั้นบันได
อ๋อประมาณ500 เมตร
ประมาณ500 เมตรก็ถึงแล้วใช่ไหมครับทางยากไหม
ครับ อ๋อไม่ยากครับ
เหมือนที่ ฮะไม่ยาก
ไม่ยาก
ตรงนั้นมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ตอนนี้ทำชิงช้าอยู่ครับ
ทำชิงช้าอยู่
ครับแล้วก็ปลูกป่า
โอเค อ๋อปลูกป่าตรงนั้นด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนู้นกันเนาะขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับผมครับ
ทางจะลาดชันมากเลย โอ้
เดี๋ยว ถ่ายรูปถ่ายก่อน
<laughs> พี่วีจะตามเป็นคนที่สองนะ
ได้เดี๋ยวพี่
พี่วีรู้สึกไงบ้างเจอเส้นทางแบบนี้
กลัวนะ
กลัวเหรอ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหม
เดี๋ยวผมดักรอถ่ายพี่นะ
ได้
ไป
โอเคพี่วีก็ลงไปพร้อมกับโฟร์วิวฮะสังเกตครับใช้สองเท้าสองมือประโยชน์สูงสุดครับกับการลงบนเส้นทางนี้ อ้าวลงไป ไปเลย <laughs> พี่วีกลัวจริงๆเว้ย พี่วีกลัวจริงๆฮะเขาไม่กล้าลงบนเส้นทางนี้เดี๋ยวเจมมาช่วยครับ
อันนี้
อันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเจมระวัง <laughs>
จูงจูง
อันนี้เป็นเทคนิคนะครับถ้าสมมุติว่าลงไม่ได้นะครับให้เราดับเครื่องถ้าเป็นรถมีคลัตช์ถ้าดับเครื่องแล้วก็ปล่อยคลัตช์ได้เลย
จูง เอาดับเครื่อง
อ๋อ
ให้แรงตึงเนี่ย มันกระชากรถไว้แล้วเราค่อยประคองลงนะครับ
แล้วเราใส่เกียร์อะไรเกียร์หนึ่งเกียร์สองวะ
ใช้เกียร์หนึ่งไว้ครับเกียร์หนึ่งไว้ครับ
ใส่เกียร์หนึ่งไว้ระดับเครื่องใช่ไหมครับ
ดับเครื่องก็ได้ครับถ้ามันลื่นจริงๆนะครับ
ในกรณีที่เป็นทางชันมากๆแบบนี้นะ
ครับผม
โอเค
เจมต้องใส่เกียร์หนึ่งแล้วเจม แล้วก็จูงมันใช่ไหม
ครับผม เพราะว่าให้แรงโน้มถ่วงมัน
อ๋อล้อหลังมันจะล็อกแบบนี้ใช่ไหม
เราไม่ใช่ฟืด
อ๋ออันนี้ล้อหลังมันล็อกเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ พอ
<laughs>
ถ้าเราเบรกโดยที่ เรายังใส่เกียร์แล้วก็ให้มันไหลไปมันจะลื่นกว่านี้ครับ
อ๋อโอเคเป็นเทคนิคใหม่ที่เราเพิ่งได้รู้วันนี้ครับ <laughs> เอายางเอายาง อ่ะเราจะลงกันแล้วครับคุณผู้ชมครับว้าววับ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 
โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
ไป <laughs>
เก่งมากเก่งมาก
โอเคไหม
โอเคอยู่
โอเคนะ
ต้องจูงเอาครับเพราะว่า
น้องจู
<laughs> มันแล้วรถเรามันอันนี้ด้วยไงล้อมันแบบ
<laughs> ยางมันเป็นยางทางเรียบ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ต้องจูงถ้าอันตรายจูงเอาดีกว่า
โอเคไป
<laughs> ไป
เส้นทางต่อไป
โอ้ยโทษดูนี่น้ำตก
นะฮะ ตรงนี้ฮะก็เป็นแบบจะเรียกว่าน้ำตกเลยก็ได้เพราะว่าสวยมากๆเลยคุณผู้ชมดูนะ ทางด้านขวาที่เราลงมาฮะก็จะเป็นน้ำตกไหลลงมาจากนั้นเลยนะครับลงมาตรงนี้ปุ๊บข้ามสะพานนี้แล้วลงไปข้างล่างตรงนั้นนะครับแต่ก็ตรงนี้ไม่น่าเหมาะที่จะเล่นมากนักเท่าไหร่ปะเราไปบนเส้นทางต่อไปกันดีกว่าครับ แล้วพี่วีพี่ตามก้นไป
ตรงหน้าเหวตรงนั้นเนี่ย
ใช่ ว้าวตรงนี้ระวังนะเนี่ยดินสไลด์ ได้ไหม วีไปได้ไหม ใช้เท้าซ้ายข้างเดียวเท้าขวาเหยียบเบรกไว้ ใช่เท้าขวาเหยียบเบรกไว้แล้วใช้เท้าซ้ายข้างเดียว อย่า แบบนั้นแหละใช่ใช้เบรกหน้าหลังเลย
ปล่อยมันลงมาครับปล่อยมันลงมาตรงๆทำล้อตรงๆอย่าให้เบี้ยวถ้าเบี้ยวมันจะพับ ตรงๆได้ตรงๆมาก่อนค่อยๆค่อยๆเย็บไป
เจมส์เขาจะคอยแนะนำวิธีการขี่รถเป็นประจำฮะเพราะตัวเจมส์เองเนี่ยทำช่องอะไรนะเชียงรายที่รักใช่ไหม ช่องเชียงรายที่รักฮะเขาจะถนัดแล้วเก่งในเรื่องการขี่มอเตอร์ไซค์ในพื้นที่แบบนี้ครับซึ่งเขาจะคอยแนะนำพี่วีได้ตลอดส่วนตัวผมเองเนี่ยพอจะมีประสบการณ์อยู่บ้างเล็กน้อยครับก็เดี๋ยวเราไปขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากเจมส์เขาข้างหน้าอีกทีครับ
ค่อยๆให้เครื่องมันใช้ engine brake ในการลงอะครับปล่อยมันลงเลย
กลัวมาก กลัวมากเลยนะพูดจริง
กลัวไหมพี่วีกลัวไหม เราเริ่มเห็นนาขั้นบันไดข้างหน้านี่แล้วนะ
แต่ผมไม่รู้ว่ามันตรงไหนอะพี่
ไม่เป็นไรตามไปจนกว่าจะเจอเจ้าหน้าที่
อ๋อมันจะมีเจ้าหน้าที่เหรอครับ
ใช่เมื่อกี้ที่เขาไปพวกนั้นเป็นอาสาสมัครป้องกันไฟป่า เราตามเขาไปเลยดีกว่า ตอนนี้เราเริ่มงงครับไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันดีแต่ว่าถนนมันเป็นถนนทางเส้นเดียวกันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรประกอบกับช่วงนี้เริ่มมืดมาเหมือนจะมี ฝนอะไรเข้ามาแล้วครับแต่เดี๋ยวเราจะไปต่อข้างหน้าตามเจ้าที่อาสาสมัครป้องกันไฟป่าเมื่อสักครู่ไปเรื่อยๆครับ
ให้พี่นำหรือเจมนำ
ให้เจมส์นำดีกว่า
เจมนำดีกว่าเพราะว่า
เดี๋ยวเผื่อมีทางข้างหน้าอีกเขาจะได้ลงมาช่วยวีได้ สวยมากเลยอะตรงเนี้ยโอ้ยน้ำตกสวยมากตรงนี้เล่นน้ำได้สบายเลยอะ
เล่นน้ำเนาะ
น่าเล่นน้ำอะ
เรามาตกในทางระหว่างทาง
เราก็จะมาเจอน้ำตกตรงนี้ครับผมรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะด้านล่างน่ะมันเป็นแบบเฮ้ยแอ่งที่แบบเฮ้ยเล่นน้ำได้นี่หว่าตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะใครมานะครับขี่มอเตอร์ไซค์อย่าลืมมาเล่นน้ำตรงนี้ฮะไปเดี๋ยวเราจะเดินตามเส้นทางเราจะขี่รถตามเส้นทางนี้ต่อไปครับก็จะเริ่มเป็นทางที่ขึ้นสู่ดอยกันแล้ว เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง
เก่งเนี่ยพี่ต้นเก่งนะเก่งกว้างอ่ะ เราอยู่ในป่าเลยนะเนี่ย
เอาเว็บป้ามาเน่าแน่